รดน้ำอ้อยก็ได้ ใบเตย ใบเตยใบเตยแม่เตยน้ำคม โอเค ขอน้ำพระแม่คงคาก่อน แม่คงคาเอ้ยขอน้ำหน่อยเลย บุญนั้นท่านได้เท่ากัน ลูกขอน้ำหน่อย บุญนั้นท่านได้เท่ากัน ให้ไก่ก่อน เลี้ยงไก่ก่อน สวัสดี มันจ้องไก่ฮะไปจ้องไก่นะลูกไปจ้องไก่นะไม่ได้นะ เองห้ามนะ ห้ามกัดไก่นะลูก กัดไก่แล้วข้าตอนหำเลยนะเอ้ย ข้าไม่เหมือนใครนะ นะครับ ที่รองรับน้ำเขาอยู่ตรงนี้ ให้วิธีนี้อ่ะ ให้วิธีนี้ก็ได้ เนาะบัดดี้เนาะ หมอนชาติเดี๋ยวรอก่อนลูกเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวข้าให้อาหาร ให้น้ำไก่ก่อน ตรงนี้ ตรงนี้ทีนึง นี่นะครับ ถังน้ำเขาจะอยู่นี้ โอเค ห้อยไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็โอเคละ <laughs> ตัวเงี้ยน ตัวเงี้ยนนะ ตามีเล่นเงี้ยนได้ลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า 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 จับจับให้ได้จับให้ได้ จับให้ได้ จับให้อยู่อ่ะ อ่ะจับให้อยู่อ่ะ อ่ะ จับให้อยู่อ่ะ อ่ะจับให้ได้อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ เอาเร็วเร็วจับจับจับ จับเร็ว อ่ะจับ จับให้อยู่